อักษรย่อได้ไหมคะ
อักษรย่อก็ได้ครับ
ได้ค่ะ ชื่อ สวน
สวน
ไม่ดีแน่เลย
สุวนันท์เหรอครับ
สวนค่ะ
อีที่อีสวน
แล้วจะย่อทำไม
สวน
ผมก็มีสวนเหรอครับ
สวนค่ะ
ผมมีชื่อย่อเหมือนกันครับ
ชื่ออะไรคะ
ควยครับ ควยชื่อย่อกูอ่ะ
อย
ชื่อย่อกู
วย
อะไรวะ
โอ๊ยนี่มึงเรียกคน ชื่ออะไรนะ
อีนี่มาเป็นบ้องเลย
ชื่ออะไร
ไม่ใช่ควย
อะไรคะ
คุณวิยะ คุณวิทยา
กูไม่ไปชื่อ
ควร
ไม่รู้จัก
จำมึงได้
วัน
น้ำค้าง
อะไร
น้ำค้างรู้หรือเปล่า
แม่คนปะวะอีค้างค้าง
นี่ พี่สามคนเนี่ย ตั้งใจนะมาตามหาน้ำค้างเลยจะมาตามน้ำค้างกลับไปบ้านนอกแม่คล้อยป่วยหนักมากแล้วนะ
ไปครับ แม่งไม่สบาย
พี่ตั้งใจจะมาพาน้ำค้างกลับไปหาแม่เผื่อแม่คล้อย น้ำค้างเป็นไร
มึงรักไม่ใช่เหรอ
พี่ขอโทษน้ำค้างพี่เผลอ
น้ำค้างนี่ใส่กินอะไรเข้าไปแน่
ฟังพี่ก่อน
นั่งนี่ถอย
พี่อยากรู้น้ำค้างน่ะคิดถึงแม่คล้อยบ้างหรือเปล่าตอนนี้แม่น่ะป่วยหนักมากเลยนะถ้าหากว่าแม่เจอน้ำค้างนะแม่คล้อยต้องหายดีแน่เลย
อะไร พูดจานี้ไม่รู้เรื่องแล้วคนน้ำค้างอะไรฉันยังเกิดมาไม่มีแม่
เอ้ย
น้ำค้างทำไมพูดแบบนี้เล่า
อะไรแม่แม่ไม่สบายแม่ไม่สบายก็บอกไปหาหมอสิ doctor รู้จักหรือเปล่า
อีค้างกูบอกแล้วอย่ากินยาทำใจกับลิโพ เป็นเยอะเลยมึงเนี่ย
ไม่รู้จักจะบอกให้รู้นะ
น้ำค้าง จะไม่มีแม่ได้ไง
ว่าน้ำค้างคนนี้น่ะมันเกิดมาไม่มีแม่
น้ำค้าง
น้ำค้างคนนี้มันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่
ทำไมพูดแบบนี้เล่ากลับไป
เฮ้ย
ไม่ยุ่ง
กับพี่ก่อน
พูดเข้า
แม่รู้แม่เสียใจนะน้ำค้าง
หา
มีสติหน่อยสิ
แม่มึงนะเว้ย
กูไม่มีแม่
อ้าว
แม่มึงเกิดมาไงวะ
เออ
เดี๋ยวก่อนน้ำค้าง อย่าทำคอน
ทุเรศแต่งตัวไม่มี สะทุนมาก
โปรดฟังพี่ก่อนจะกล่าว
ใส่อยู่แถวนี้
มาได้ยังไงก็ไม่รู้
พี่มา
ใช่มาหมดเลย
ส่งข่าวแม่คอยเป็นใคร โปรดฟังปราศัย ทั้งสิ้น เขาว่าน้ำกลั่นยังมีกลิ่น
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
น้ำที่ เรากินยังกร่อย
ใส่เสื้อคลุม
น้ำนมมารดา มีค่าไม่น้อย
บ่นอะไรเนี่ย
เพราะมันไม่กร่อย
น่ารำคาญ
ไว้กิน
กระเป๋าซื้อที่ไหนอะ
ค้างไป
อย่าลงน้ำกามต่ำเกินการ
กระเป๋า
ลืมน้ำนมแม่กลั่น ให้กิน
พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม กูฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหม
กลับไปพี่นะ
หา
ไม่รู้จัก
พี่ขอร้องกลับไปหาแม่คล้อยเถอะน้ำค้าง
เฮ้ยนี่มันยกมือไหว้แล้วเนี่ยกลับบ้าน
แม่มึงแย่อีขา
ใจเย็น
แม่คล้อยไม่สบาย
เพื่อนใจเย็น
กูตบจริงๆเลย
ใจเย็นก่อน
แต่แม่คล้อยก็ได้
เฮ้ย
น้ำค้าง
กูไม่กินนมแม่
ขอร้องนะกลับไปกับพี่เถอะ
น้ำค้างกินแต่นมกล่อง
กลับไปหาแม่คล้อย
เดี๋ยวนี้ ไม่กินน้ำคลอง
อย่าพูดแบบนี้สิ
มันกลืนไม่คล่องเปื้อนลิ้น น้ำคลองน้ำโคลน ฮอร์โมนมันต่ำใช้ได้แค่น้ำล้างตีนจำเอาไว้ปุ๋ยคะ
ค้าง เฮ้ย
แฟนกู
เฮ้ยโขน
น้ำค้าง กลับมานี่ก่อนน้ำค้าง
เร็ว
อีสัตว์
เสี่ยคมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
บอกแม่ไม่มี อีผีชะมด
อีผีขั้นดุน
อีสมด
ลืมคุณแม่หมดเลี้ยงมา
อีบันไล
น้ำค้างทำไม ใจหมา
ใจหมา
แม่เลี้ยงมึงมา ยังหมิ่น
พ่อตาย
มึงไม่ตื่นเต้น แม่เป็นหรือตาย
ดูด่ามัน
สติมึง อยู่ ใต้ อุ้งตีน
ไปเว้ย กลับบ้าน
ไป
สักวันหนึ่งน้ำค้างจะรู้ ว่าสิ่งที่น้ำค้างทำอยู่มันถูกหรือว่ามันผิด
ถูกด้วย
ไปกลับบ้าน
น้ำค้างลืมแม่ ไปเพื่อน
ไปสิกลับบ้าน
ไปบ้านลุยลาน
ขึ้นมอไซค์
ไม่ขึ้นแล้วไอ้แสบตูดไปหมดแล้วกูอะ กลับ
จะขึ้นมอไซค์
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวครับเสี่ยคมรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับตอนนี้
ความจริงกระจ่างน้ำค้างโกหกเห็นเป็นตลกหลอกลวง ทิ้งแม่หนีหาย น้องไม่ห่วง ไม่คิดว่าจะลวงหลอกพี่ ความแล้วจมดิ่งเธอทิ้งอดีต ต้องตามไปคิด บัญชี
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับย้อนกลับไปทางด้าน